ช่ววันนี้มันเป็นวันพระเป็นวันศิลบรรดาพวกเขาจะอุตส่าห์พยายามมากแท่ใจยังทันศึกษาขาแก่วมสะมารจะเมื่งละเอะก,ก็มีร้ายขู่ร้ายคน่นก็ตั้งใจว่าสามาศึกษาให้เขาเข้าใจน่าเยองของวันปฏิบัติให้ทา้งศิลนทร,รมม ขณะนั้นในล้ๆนี่ก็พักกามาล่าขูหลายคนทั้งได้ยดหน่อยทั้งครับไปแต่็มื่วันตรงมีอว่าเป็นวันสำคัญอย่างหนึ่งในทางงเทธาศาสนาพยายางเข้าแยกระลบเรื่องการสัางวัตถุภายนอกเกียวกับพล้มสว้าซีอูทีอาศั่ขนนี่กของคนจะศึกษาหาด้วยกันในเรื่องการส้าง สับสมบัติในด้านภายในเรียกว่าเป็นวิหารธรรมเป็นเครื่องยู่ของจิตของใจซึ่งตล่อมขึ้นก็มีจิตใจเป็นเครื่องยูอยู่ในตัวของแบบของบั้นเดียแล้วอันนี้เรื่องคิตใจนี่เป็นปัญหาใหญ่ซึ่งถูค้นคว้นจะน้อมมาเป็นเครื่องคุดพัดรัดแปลงกันจรงิงจังที่เป็นใจตะล่อมหรือ เพราะว่ายรืงคิดโตนี่ไม่เป็นไร่งมีก็ไม่เลยไม่บรรลุโลกสัวไปมัดทั้งโลกทั้งโลกไม่ละโลกเนะาะหาขาดการซื้อขาดรัดแลงก็คออาจจะหมุนไปในทางต่ำหรืออาจจะเป็นการทำลายตัวเจ้าของกันยังไงในเรือ่องคิดใจแล้วนี่ก็ค้ายๆเพราะว่าเล็ก เรื่องสนิมมันก็เกิดจากเล็กแล้วก็กินเล็กกันละให้มดไปฉันโดยก็ดีตาคิดใจขาดจากการพุทัดรักแต่งหรือขาดจากการอบรมในด้านธรรมธรรมสอนของอรกพรทธเจ้าแล้วก็อาจจิตเป็นไปในทางคมก็ได้เรื่องแล้วนี่เป็นเหตุให้บรรดาพว้เข้าพุทธิมิสทธาฝาหารต้องการอยากจะมาพุชัดรมรัดแต่งแก้ไข จาริสนิสัยเขาเขาหายเป็นไปได้ทางชีวิตที่ดีตามเหยื่อย,ย,ยางของพระพุทธเจ้าพ,พุโรหิตเจ้าผู้เป็นพระพ่งของปิมบัติผู้ขัดไปเนี่ยวพวกเขาก็จะในยยวุสาพยายามมากใสรแท้ใครก็วุตสามากทางคำทางเครื่องก็อาศัยกาทรทนทุกข์ทรมานมาหลายน่ารับประการ ตามเรียนแล้วนี่ก็จําเป็นควรจะมาปรับปรึกษาหารื้อในวิธีการที่จะแก้ไขให้เป็นไปคือครั้นจะเรียนถ้าหาพูดถึงเรื่องการลงรถในด้านจิตใจแล้วก็หาจะสังเกตได้ง่ายๆตามเยี่ยงอย่างที่เฮาเคยได้ยูได้เห็นได้ยินมาอย่างบรรดาเด็กเล็กน้อยก็ดีหรือคนรุ่นหนุ่มก็ดีแล้วก็คน กลางคนก็ดีที่ตลอดจนถึงจะได้ไหวแก่แต่เรื่องที่จิตใจหรือจิตใจที่มันส่งไปตามอารมณ์ต่างๆที่มันคิดมันหลึกที่มันชอบพันพ่อตามจิตใจใสของคนมีหลายแบบหลายประการซึ่งแล้วถึงแก่ไได้จิสะสมหรืออบล่มมากน้อยมากต่างกันลักษณะการประัดอบลมมากนั้น บางคนจะอาจติดปล่อยไปตามอารมณ์ของใจเป็นส่วนมากแสดงว่าเจ้าของนั้นคิตใจชอบอย่างนั่นนะก็เลยปล่อยไปตามเ่องโดยไม่มีธีการจะแก้ไขลัดแต่งหรือท่วนกระแสของขิตให้เดินไปตามธรรมะหรือเดินไปตามสินธรรมมักจะปล่อยไปตามอารมณ์ของใจเป็นส่วนใหญ่และทุกนคนก็คนจะค่อยปล่อยมาเนว่ว่าหลายกาลัย บางที่ก็รู้จักหรือบางที่ก็อาจจะไม่รู้จักก็เป็นไปในทางซํำเหนือกว่าเป็นจริตนิสัยเจ้าของชอบชอบไปในในวิธีการยานั้นแต่ก็เลยลอยไปตามลึกเรืร่องอารมณ์เดยมากเรืร่องอารมณ์ของใจเดยมากมากักจะส่งไปในไฟดีและไฟบอดีถ้าพูดทํายงานแต่ด้านไฟบอดีมักจะเป็นไปด้ง่า,งายเพราะไาข้าก็ว่าน้ำ าน้าไม่ทางนอกเมื่อก่ไหลไปทางง่ำาน้าคิดใจก็เห้ากับโดนมากกองมักจะไปทา,งา้ง่ำเป็นเป็นวนมากลักษณะที่คิดใจเดินไปได้ทั้งํำเดินไปตามอามล,ลมณ์ได้ทา้งบอดีอันนั้นโดยมากมากกักจะปล่อยเป็นคนห้องบอ่อยากพึกหัดดัดแต่งหรือบอ่อยากท่วนกระแสของจิตทั้งๆท,ที่รูจ้จักกี่ว่าเป,เป็นของบอดีหรือเป็นของ ที่ถ้าไมเสียหายแก่ตนและบุคคลผู้อื่นกตัไปยังควอมโธด็ดีหรือความอยากได้หลายๆ็ดีหรือความเพาะมอหพอกใจโดยวิธีการต่างๆซึ่งเป็นอารมณ์ไฟ็ดีทั้งๆที่เราอยากจ้าก็มักทีอปจะตามดึงนักเข่าอาการเล็กๆน้อยเที่ยวกับความขีดขี่ขันมากงานเกี่ยวกับเวามมยู่ตามสบายที่ใจเจ้าของจะ อยู่เฉยๆแอยู่ไปอยากพูดก็พูดไปอยากเทียเเท่ยวเร่นงก็เที่ยวเร่นไปอยากคิดไปในอาการต่างๆนานาก็ากคิดไปทังง้งๆที่เห็นว่าการคิดการดึกหรือการส่งกระแสจิตไปในวิธีการย่างสิ่นั้นไปอยู่นั้นว่าว่ามีประโยชน์แค่แล้วก็ปล่อยไปตามด้วยดึกว่าเป็นมาทีอันดึกว่าเป็นนึกว่าคิดใจอย่ของเคยเป็นไปเที่ยวหลังก็เลยปล่อยไปตามเยู่โดยว่าดึกว่า เป็นท้างเสียหายแต่ความจริงต้าค e, um ้าล่อยจะตามมาล้ม uh ้องใจเรื่อยๆก็อายะก็เร right ิสิกายเป็นความเคยชิ่มลายเป็นนิสัยไปตถาค้าเป็นด้านายต่ำเราก็ยังต้องปวดกล้องแคร่ยังสิตามาเลี่ยหากแช่จให้คิดใจเอาข้าตลอดเวล่างทางขึ้นไปโยงสันทางวัดไปยุงสัน ก็ลงก็เมั่ก็เลยกลายเป็นนิสัยเรียกว่าเป็นเครื่องแสเป็นเครื่องมัดเครื่องดองดองคิดใจเขาเข้าห้เป็นไปตามรูปนั่นคล้ายๆตามธรรมะประียยวาอาสวะคือการคือความดองหรือเครื่องมัดเครื่องดองดองคิดใจเขาเข้าห้เป็นไปได้ด่างไปต่าถ้าหากดองในนั้นนะหลายรั้งหลายหนเขาเลยกลายเป็นนิสัยเป็นวัฒนาบารมีแค่แล้ว คิดใจก็ยับก็มือสิมืดมิดมืดมด,มดหล่นตาก,การไปหลายที่หลายอันหลายอย่างโล้ก็มีหอนทางสิม้องไปขังหน้าว่าอะไรบ้าน,น,นดีก็ดีบางคนก็ทังข้งที่รู้อยู่ก็มีบางคนไม่รู้ก็เลยคอยไปตามเื่องอีง่ยงหวาอันนี้ลักษณะนี่แหละเป็นเหตุให้คิดใจทำร้ายตัวเจ้าของเอง ทำไรในส่วนภายนอกส่วนประกอบในแค่ร่างกายหรือว่าจาาของเอาเรือกว่าเป็นการทำไรตัวจากของเองท้ายๆก็เบรคสนนเกิดจากเล็เกิดก็กัดเล็คหายมดไปโดยพวกไ้คิดไนอ่านบางคนั้ะเรือต่างๆซึงไม่มามักหมมแต่์ยุ่งในคิดในใจ,จเฮาตัเดียวว่าเป็นของดองอันนี้แหละเป็นปัญหาสำคัญ และทุกคนผู้ที่เคยประฤติปฏิบัติมาอย่างถาแถวๆนี้ก็ตามหรือทุกคนที่เคยได้คิดได้อ่านหรือได้พิจารณามาก,ก็คงสิร้จักอยูในเป็นบางขั้าวต้องประสบการมากบ่กบหลายกันหลายบางข้าวข้ากับปลอยไปตามเรื่องนึกว่าก็เป็นโทษนึกว่าก็เป็นอ่าเป็นบาปเป็นกรรมไม่เห็นเลยปล่อยไปตามเรื่องของเขาบางที่ก็ผู้ใดหนึก่ก็ผู้จักยูก็เลยปล่อยไปแบบนี้ แต่ข้องจริงว่ามันวาติโทษในห,หน่อยโทษเดชี่อันนี้เป็นการทำลายตัวเจ้าของเองอารมณ์ทุกข์ส่วนซึ่งเป็นได้ดันายต่ำหรือดันบอดีซึ่งมันมากอ่าคิดหนอกก็ได้คิดใ้ใจเขาเข้าอยู่ว่ามาแซ่ยู่ดนี่เป็นเครื่องมักเครื่องดองนี่จน,นเป็นเหตุในคิตใจนี่อ่อนสมตรตถภาพหรืออ่อนปัญญาเลยบ่มีหอนข้างสีมากเพีพีหน้าใส่ข้นรูเรงองของตัวเจ้าของเองตกลงก็เลยไปตามเรื่อง แล้วต่อารมณ์ทีิพัดธภาพไปท่านนั้นก็ไปยุ่งกันตลอดเวลาโดยพรได้คิดหนึ่งนักเขาบางที่อาจจะไปสางบาปต่างกรรมมาชักวันหนึ่งชักพอให้ผงพอได้หอมกาดเป็นเลยเรลคิดใจมันก็เลื่อยสายเป็นนใสัยฉะนั้นบรรดาพวกนักปฏิบัติธรรมค้วนอมขอมาเป็นเครื่องที่พิน่าในเรื่ององาจะของให้ใกล้ชิด เราต้องพยายามท่วนกระแสยี่ถุกระยะในการจะจะกที่เจ้าพกหัดทัดแต่งจิตใจของเขาไอเป็นไปเพื่อความดีเป็นไปเพื่อความบริสุทธิ์เป็นไปเพื่อความมีปัญญาเฉลีวยวฉลาดให้ลู้เท่าท่านเลยเรื่องเขาเจ้าของใครน่อมกวา,ามาอาตาหักปดกว่ามาในดานนักปฏิบัติถรำเห่ายิ่งเป็นของสําคัญ ยกตัวย่างย่างบรรดาพวกเข้าสิพยายาวฝึกหัดดัดแปลงชิดใจให้เป็นสมาธิพูดกันยังไงแต่ให้เกิดปัญญาไอ้นี่เป็นเรื่องสำคัญที่สุดขั้นแรกเท่ากับอาศัยการระลึกรู้เพื่อตั้งส,สติกำหนดทิศทิ่หน้าในด่านชิดใจเขาเจอ้าของก็ใไขยังตัวเนีย่ยนระยะนี้ จนปราหาเข้ามาพิพนิจพหนาครณาไข้ขุนอยาไข้คิดใจสงบว่าจะจะได้คิดใจยังสิงสงบเป็นสมาธิอันนี้เขาก็ต้องพยายามพิพนิจพิจารณาไข้ข้นจะได้อาการที่เข้าจะกำหนดจะกำหดนดรูปด้วิธีอะรก็แล้วแต่เป็นการตั้งสติกำหนดในรูเรื่องของขิตที่มันคิตมันเลยความระับรู้ของของิต ความระลู่าตามอาการท้องขีตเนี่ยมันก็เกิดจากคิดนั่นแหละแต่ว่าคนเดินวาสติความระลึกู้เมื่อความระลึกลู้นี่มีขึ้นมาแน่แล้วจนกว่าท้ามใหม่จิตใจอยู่ในความสงบเลยจากโยนสนน์ความสงบเลยเล็กน้อยได้แน่แล้วก็ต่อไปก็คอยระลึกรู้เรื่อยไปจนจิตใจรู้ตัวรู้สึกสำลึกในจอยของเองจนอยู่ในความสงบเป็นสมาธิได้ เมื่อคิดใจอยู่ในสมาธิได้แน่แล้วมีความอย่างคิดมีความอยู่มีความหนึ่งอยู่บ่าได้บ่บ่หันไหลกันสักหน่อยหนึ่งก็ยั่งดีจะเป็นเหตุให้มีการที่พี่น่าใข้ข้นในเรื่องความสงบขวอมคิดนั่นอีกที่หนึ่งเป็นเรื่องของปัญญาปัญญาจะสิดคอยเกิดมาจากความสงบงนั้นเรื่อยไป แต่ในระยะที่จะทําคิดในสังคบต้นยี่เก่าก็ยากยากแนอะไรด้วบางคนมันจะต้องมีเครื่องรบอาีุอปุปสรรคทักของแนร้ายอันหลายอย่างเกี่ยับความอ่มเจ็บความปวดได้แก้ทุกขะเวทนานีาจเกิดมาจากการหลังหน,น้าแน่หรือเดินก็ตามและเอือบทั้งสี ถ้า,าเข้าทำนั่งทำอยู่ในอริยบทเดียวมันก็จะต้องเกิดทุกขเวทนาขึ้นมา,บนา,ากบ่ายหลยกัาเมือ่อสิ้นเราเนี้เกิดขึ้นมาแล้วความขีจขีดขันมาายป้ยยยองผุงสัน่นรังพันเส้นคนจัดว่าเป็นนิวรณ์มันก็เกิดแรกแซงขึ้นมาเรื่อยไป้า,าขาดสติขาดสติเข้าว่าเลยพินพินาไข้ข้นในรูดเรื่องแล้วตาเป็นไปเลยนี่ย แต่สตินี่จะต้องมนี้ทั้งขันติคือข้อมดท้นไปพร้อมๆกันขันแรกที่สุดก็ต้องอาศยัยข้อมดทนอันนี้ละก่อนโอ้แต่ที่อะไรเล็กๆห,หน่อยจนกลัวสิดรู้เรื่องของเรานี่คือ,อทุกขเวทน,นาต่างๆนานหน้าถึงมันเกิดขึ้นจากร่างกายของเขาตากูัทสีมาบําเพ็ญในขันนี้จนนี้ อความบมดทนต่อสู่ในสิ่งเหล่านี้ให้หมดไปมาเข้ามาคิดใจมันพ่หยุดทดคามาอยู่ในความสงบเลยแหละคันดนี้กับขายอยู่นี่แต่แล้วมันก็นจะมีอีกกันหนึ่งที่จะเป็นปรูปสักมากันกลางไว้อีกพอพนันถกเวทนาไปแน่สบายแน่้เล็กหน่อยนักเขามันก็เกีอยวมงบคงงหงอเขาขขมาใช่อีกลวบา บางคนก็เราวาย่สบายบางที่ก็บ,บ่างรู้สึกว่าเจ้าของง่วงเจ้าของเงาก็ปล่อยไปเรื่อยๆเวลานั่งสมาธิย่ามือแรงก็มักถืเป็นจะทำนองหนักขนะย่ามมือเศร้าควานซึ้แกลงขึง้นลุกขึ้นมาแล้วก็ไปนั่งเลยนะ้าเขาข้องง่วงข้ององ้อนี่ก็มาเสียบมาสิงเขาแหละก็เลยปล่อยให้มันงง่วงงงอยู่เลยไปยองสัตว์ นั่งเข่ากระไรติดแน่นตั้งแต่มันแชร์หลายครั้งหลายหนมันเป็นเครื่องมักเครื่องดองเลยแล้วมื้อถ้าเฮาบ่แก้ไขทันทีถ้าทั้งทั้งที่เฮาบ่จักว่ามันง่วงมันเหงาในกำลังง่วงซั่นล่ะว่าสบายไปน้อยๆนึงก็เอาว่าเพิ่นได้เฮ็ดแต่ทำไปแล้วก็ทำไปบ่ได้แก้ไขดัดแปลงนั่งเข่าต้องง่วงอันนี้เลยสิกายได้ง่วงทุกระยะสิบ่ถ้ามีการทรงเทศก์ต้องทำก็มากะง่วง มีการนั่งสมาธิเขาย่ำเลยกังวลม,มีการฟังสวดมนต์สวดพร้อกังวลนอกจากการพูดการจ่าย,ยัางสิ่งโงความงงงงนี่มันแสกสิง้าไปทุกุยาก็เพราะเหตุใดมันจึงเกิดขึ้นไม่ทุกรยาอย่างนี้เคืือข้าพยายามสะสมไปทุกขงังทุกขนอย่างสิข้าวหนังสมาธิอย่างสิกล้ามาเลี่ยเครือข้าวา่วยายใครแก้ไคร มันก็คือมันอยากจะฝ่าไปฝ่าไปจังซั่นให้มันเป็นไปตามดวงของเขาแล้วเขาก็พอได้รู้สึกว่ามันเป็นของมรรคของหยองของแซ่คิดใจของเฮาบ่แม่นสิแซ่อยู่แต่ในอยากสิเฮานั่งอยู่หั่นดิตั้งซังสิเฮานั่งอยู่หั่นเฮาปล่อยเฮาให้มันง่วงอยู่จังซั่นแล้วก็ลงไปนอนเลยมันก็แซ่เลยเจอเฮาในเช้าแซ่แล้วจะกลายนี่จักคราวนี้ล่ะฝันว่าแล้วมันก็ไปอยู่เลย อันนี้แหละตัวนี้แหละเป็นตัวสวสวะชั้นนี่พูดตัวอย่างเนี่ยฟังไอเรื่องอารมณ์ต่างๆก็ทำร่องเดียวกันอย่างอารมณ์โกรธก็บตะกันอารมณ์ความอยากได้อยากดีก็คื้อกันนี่เนี้ยเหมือนเลี้ยงทุกอย่างอ่ะเรบรรดาท่อมไฟต่ำถตาหากข่อมหม่เกิดในี้หรือนี่เยอแใจก่อนล่ะเขาบบกแก่ไขกพอเลยว่าเป็น,คคนเครื่อนมัดเคลื่อนดองแยังใงที่ใจเข้าเรื่อยไป การบรรดาพวกผู้นักปฏิบัติธรรมต้องพยายามฝืนกระแสหรือท่วนกระแสคิดใจทุกเรื่องเพราะเห็นภาพเขอากับพยายามแก้ไขหมดตา,ตาเข้าเห็นมากนอกจากว่าสิวเห็นหรือวลูเรื่องข้อจังคอยอยู่อยู่ไปตามเรือนของห้องพระว่าทจุกสิ่งทุกย่างเ่งมันเกิดขึ้นมาเป็นอารมณ์อของใจในด่านปลายตามการะร่วนแต้ว่ามันแสว่า,าอยู่ในห้ะง แต่ในระยะที่มันแสดงอาการเขา้าับสี่อยจะแก้ไขแต่สิ่งสึลกลับละเอียดก็เรื่องจักที่นีหน่อยไม่หลายทต่าเข้าไปยังบม่โหดจ้ะพอเห็นภาพมก็าแก้เรื่อยๆไปนี่จะพอนักปฏิบัติทำพอต้องพยายามแก้คิดใจเรื่อยไปจัง้งท่านม่านาสิปอยให้มันแส้คิดใจเรื่อยไปขันย่านั่นเราก็เรียกว่านักเขานักเขาเรื่อยไปแหละ ตาซึ่งเรานี่มันเป็นอุปสรรคกลางกันคิดใจก็เข้าอยู่อย่างนี้เข้าบ่แก้ไขแล้วก็ยิ่งไปยังตาเข้าแก้ซึ่งเรานี่ได้แล้วว่าสั่เออความสว่างสวยของคิดใจไม่จะเกิดขึ้นในเห็นชัดจะทําให้คิดใจเป็นสมาธิได้ไง่ายเมื่อคิดใจเข้าเป็นสมาธิแล้วเขาสิดเมีปัญญาพินพินารูหลอบในเรื่องของใจของเขา เมื่อรู้เรื่องขงองใจกับที่รู้เรื่องของธาตุของขันธ์ขงองร่างกายก่อนนี่ว่ามีความเป็นมา,จากจังหนึมีความเป็นอยู่อย่างนี้าาไปจังหนึปัญญาคอยจังคยอยจิตปลอด่องทิ้งที่หน้ารู้เท่าตารู้ไปตามสภาพว่ะเออสภาวะสภาพะธรทมทั้งหลายว่ามีความเป็นจริงเพียงใดแค่ไหนแต่บรรดาปน,นิบัริม่ทาโดยมาก มักจะมาฆ่าในเครื่องรู้ภาษาเกานีแห่ะเป็นชนิดชนใหญ่แต่ว่าการเหตุการณ์ท่ำๆอยู่ว่าเท่าเหตุอยู่ว่าเท่าต่แล้วก็มักจะมาคัดของหรือมาพครบรู้สาษาเกาหลีแหละเพราะโปรจะตามอยู่ไอ้สิ่งเหล่านี้เป็นธรรมดาของร่างกายมันเป็นอีกเรื่องหนึ่งไอ้ของขาดของสังขารเ้อมเมื่อยเ้อมเมื่อยห้าลายจะพักพั้นไปตามเดือนมันยั่ง อาย่างหนึ่งอย่างควอมง่วงหน่มันบาถึงเวลาสี่อยากนอนบันไหนก็นว่าจะไเเห็ดนันทางดีมันง่วงจนมากกว่านหนึ่งนั่นแสดงว่ามันเป็นทีนามิธะที่จะมาพยายามคัดวงคิดใจของเขา,าบ่ใหาบรรลุอ่าท่ำเลยขันธ์ด้วยธรรมดาก็ยกันบอกกันนี่เอาไปมัดหมีวดขึ้นกันยังไง เันว่าจิตปเหตุไม่ดีไปฟังเทศฟังธรรมหรือไปนังสมาธิหรือว่าไปฟังพาพ้นสวดพ้นสวดความมันง่วงเลยในหน่อยมันก็ง่วงมันนอนมันขึ้นกเผู้เาก็ง่วงขึ้นก็นั่นแสดงว่าเป็นเรื่องของกิเลสโดยกุลคือมันค่อยแช่อยู่ในจิตใจเขาเข้ามาแล้วย่างตีขามาแล้วแทนนั่นตาหากว่าเห็นว่าสิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นย่างว่าเราต้องพยายามแก้ไขให้ได้ ว่าตัวเฮาพยายามแก้ดอกบ่ได้เข้าแล้วก็ต้องเอาเข้านึ่งเลยว่าคนเฮาก็ว่ามันเฮาแก้อยู่บ่ใช่ดิผู้ใดก็ว่าผู้ใดบ่มาก็แต่อย่างหั่นมักสิปล่อยหลายตัวแก้แต่ก็แก้ก็แก้คนเล็กๆน้อยๆได้หรือบ่ได้ก็เลยปล่อยบ่ทําเรื่องบ่เฮ็ดจริงเฮ็ดจัง แต่เข้าตจจริงจังนี่เดียมันแบบไม่ได้อยู่เพื่อนบ ok ่หน่อยเท่าไหร่เรื่องข้องง่ก็คือการเรื่องข้องปวดข้อมแข็งนี่กันมัดลาในด่านไฟต่ำซึ่งเป็นสิ่งที่มาทำร่ายคิดใจให่งมัดสมรรถภาพมัดกำลังมัดอ่ากมเข้มแข็งแล้วก็มาอ้อนไปตามเรื่องของของไปเลยเราเข้ากรบวมกำคิดใจก็เลยบ่มีกำลังบ่มีฮอนท้างพอาะิ่นมาพินพิน้าไข่ขั้วไหนเห็นธรรมธรรมโม ม่ส่วนละเอียดเลยเราลงก็เลยไปเรื่อยอันรบรรดานักปฏิมิธรรมในด้านฝ <c oughs> ึกหัดชิตใจีนต้องให้พินาศให้ดีในเรืร่องเราญายจเสนึกว่าเฮาเลยนางหลายเดิพภาวานาหลายเลียุหลนแต่เราสิ่งต่างๆซึ่งมันเกิดขึ้นปรากฏก็ผิดี่ต้องหพยายามแก้ไข ถ้าบ้งสั่งมาได้สิทิศหนึ่งก็ไปไม่เป็นเครืค่องมักเครื่องดองยางตีกาวแล้วแต่จุกคนของข้องมี่ว่าหน่อยกระไรน่ะนี่ <c oughs> ถ้าว่าไม่สิ้นคัดขวงคิดใจห่ากับเดินไปสูข่ข้มสงบได้ไงมันต้องมีสิ่งไหนว่าสิ่งนั้นไรก็ต้องสิ่งหนึ่งมันมาคัดขวางอยู่ถ้าหากคิดใจห้าสงบเราต้องพิเศษหลายอย่างนี่คล้ายๆก็ว่า แต่ก่อนเขามืดไม่ได้ลาเปิดไฟในองค์นินไฟฟาเลยมันสว่างมันคิดกันไก่กันนี่มึงอะไรแต่เห็นชัดเมึงร่างกายเ้ของก็เห็นชัดมึงขั้วโมกข้าวเจ้าของก็เห็นชัดว่าอะไรมันคิดมันสือเขาจาิตใบิึงคิดใจข้องคิดก้อหนึกก็เห็นชัดคิดใจมันได้คอยตื่นตัวว่าเจ้าของหนี่เป็นผู้ เลยผมเปิดปฏิบัติผิดมากมากไม้กายของจักษ์เทเลทเลมาเลี่ยจังคอยสิยั่งคิดทังคอยสิมีสติมีสมาธิมีปัญญาใครพ,พ้นทินพีหน้าดูดงเขาจะมองเจ้าเข้าเจติคอยเดินทนทั้งถูกภาวะท่านก็ตามนาตามหลังไปยังว่าหันะในด้านอารมณ์นในด้านชิดใจถา้าปวดถึงว่าคู้ถือว่าเคยผมเคยปฏิบัติมา,มาก่อนแล้ว คิตใจเฮาเหน่ยจักคิดไปลอยแปดพันประการถ้าหากถึเห็นไปตามลักษณะของคิดใจถึงมันชิดมันหนึกเหรอโอ้ยอยู่เน,นี่ยไม่รู้กันเลยบุญรีบุญไหวหากว,ว่าเก่งต่อกฎหมายบ้านเมืองแล้วนั้นก็เสียก็ย่างให้ต้องเลยแน่หรือไม่ก็ไหนี่ก็เนื่องจากว่ามีกฎหมายบ้านเมืองมันเข้าไปในถ้าไม่ยจริงให้กลัวให้ยานยันเขาไปจับไปขาไป ทำทำทำไยต่างๆนานาใอ้สังเกตต้องในค่องรู้สึกนในเร่อนคิดใจเขาเข้ากับจัวใจกับใครก็ได้มันก็มุนไปตามเรื่องของไปของมันเป็นไปตามจิติจใสเป็นไปตามที่เครื่องมัดเครื่องดองถึงเข้าดองแซไวไใ้คิดใด้ใจมันก็ต้องมุนไปตามเรื่องปาก็มีเสียงยัางกองจังข้ององมัน ดังกองแทดิมลามอาปูตึงเร่องคิตใจง่ายเ,เรื่องคิดมันซ่องหน้าซ่องหลังเงอะมันอยากไปอย่างมากเยอะพระหาว่มีศีลธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าม,มาประกาศไว้ได้โลกเราก็ยิ่งสิไปใ่ายสรางการฝึกหัดคิดใจ สำหรับบรรดาลักปฏิเจมันเนี่ยข่วนพิี่หน่าไข่ข้วนแก้ไปทื่เล็กๆที่ลหน่อยไปมันก็ค่อยเป็นไปเองหรอกมานวันวะเข้าจิไปเอาที่เดียวหามันได้ต้องค่อยไปทื่เล็กๆที่ลหน่อยตามมาการแต่มันทรงกันมากเข้าปากก็ได้หราเข้าหูวยักขัดดีอยู่มันคิดถึงมาลรูกไหวิธีไหนเมื่อไวล่ได้กะกะสอบอารมณ์ดีเป็นยังไงอารมณ์บดีเป็นรูกเลยเข้าข่วนแก้ไข่ยังไงเข้าคอยหูยักเรืองจะเล่าไปเอง ว่าจะเข้าต้องการสีแก่เจ้าของสีแก่คิดใจเขาเข้าคนนี้ก็จะแก่ยากง่ด้วเรื่องคิดใจหากวันลงไปทั้งจำเนี่ไปได้ไง,ไง่ายง่ายการทีเฮ็ดขึ้นสูงเนี่ยคนจะดันไปได้หลายเตึกคนละเอเร่องคิดใจเขาเข้าเนี่ยมันอยากหันเหนลงไปทั้งจำเรื่อยไปเฮขึ้นทั้งสูงเนี่ยก็จะไปยากย่างวางพอาม,งมาเค่อยจํามาแล้ว เคยมามาจากผลทรัพย์ทรัพยาทรัพย์กับทรัพย์กันมาแล้วมันก็อยากหันลงไปทางต่ำเลยไปแต่หากว่ามีสินรมเป็นเครื่องอยู่แล้วก็พบจากมนุษย์ไปเรื่อยเรื่องของขั้นเท่าพูดถึงในกระแสของขิดสีมันคิดประหนึ่งนระยะที่เท่าได้สังเกตสังขารบนสำหรับผู้ที่เพื่อเคยปฏิบัติมาสินรมมาก่อน ดนว่ามีเฮ็ดิวตัตปะไม่มีความละอายไม่มีความเกรงกลัวอยังละ่ะถ้าพูดถึงเรื่องของคิดมันไปเลยมั้งครใน,นมีคนหมายบัตรเมื่อในมีศิลธรรมในมีความเกรงข้มอมกลัวในียยังหวานเขาสังเกตว่างห่วใจกับเรื่องคิดใจอ้เรื่องเล่านี่แหละเป็นเรื่องเข้าข้นแก้ไขไปที่อะไรเล็กที่อะไร,น,รน,น้อยปะมันก็ค่อยจะเป็นไปเลย อาวาตถันจากตกจากมนุษย์ได้งายนี้คนเ้าก็จะเกิดขึ้นมาเป็นมนุษย์เจ้ชาติเจะคขังเจ้าหน่นว่ามันเข้าง่ายไนนี้ต้องผสมสั่งบารมีมาสร้างพ่อพ่อจะเกิดเป็นคนจังคอดเป็นคนเป็นคนขันตต้มขันกลางขันสูงเป็นคนดีว่าดีนั้นนี่หลายชั้นน่นก็วศาสนาบารมีของไผ่ของมันพาเข้าเกิดขึ้นมาเลย เ้าเลยมาเป็นข้นอ่ะอืออันนี้ควรเห็ดห้ดีห้ายหลุกดึ้นไปท้้งหน้าย่าให้ถท้อยหลังที่จะเป็นไปเพื่อความเจริญนี่อะนะน้ำจาย่อไห้พ่อว,ว่ให้ขาดวันพระวัน่นศิลเพื่ออยากให้พวกเข้านอมนั่งไปคิดเป็นไป,ไป,ไป,ไปทิ้งขีานาไข้ข้นบางแนในเรื่องคิดใจคองผิของมั่ว่าเข้าเป็นนักรคนปฏิบัติคิดใจเป็นนากรคนปฏิบัติทำ ทักับมันเรื่องข้องใจนี่แหละมันติดเป็นสินเป็นทับกับไปจากใจนี่แหละเอารักษาสินกับรักษาใจนี่แหละมันมันพูดทิ่เป็นสินกับมันใจเข่าเนี่ยติดเป็นสินพูดติ่เป็นทํากับมันใจเข้าเนี่ยติดเป็นทาบเอาตัวนี้ได้แล้วก็จะคอยติดเป็นสินเป็นทําไปแล้วท่านคอยสีอ่านดูเงาจะของไดอ่านเรื่องก้มไปก้มมาห่อจะของถูกเอาจใจคอยไปแก้ไขไปถูกต้องตามคอนท้างของกับพระเจ้าคอยีเจ้าใด ขาบบกแกไขมันกับพ่อยไปตามยากรรมเรื่อยไปคิดแจขงข้ามันกับไปเรื่อยไปยุ่งสันบะจักิีบะจักสีเ่และเนี่ยน้ำมากกว่าเปนอะไ้บรรดาจะกลับั้นจะงบต้องไปที่หน้าเอาข้อป